สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะ มีแนวทางเด็ดแนวทางดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็ เต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมเก่ามาเชียร์ตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ได้เต็มเต็มครับผมก็คือ เลขพี่สาวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะเลขพี่สาวเกาหลี สมกับที่เพิ่นว่าทำเต็มที่อยู่ครับพี่น้องเนาะทำเต็มที่ งวดที่ผ่านมา เลขวิ่งเข่าเทิงบนเทิงล่างเลยครับพี่น้องเนาะ เข่าเทิงศูนย์เข่าเทิงเก่าเลยครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของน้ำเชียร์พารวยคงจะได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ก็ดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ ก็ติดน้ำเชียร์พารวยแล้วก็บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะได้โชคได้ลาภกับ ลาวพัฒนางวดวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับผม ประกอบกับ น้ำเชียร์พารวยเก่ามาเชียร์ก็ได้ลง ผู้ใหญ่ลึกลับ ให้มาเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอามาประกอบกันครับผม ก็เขาเทิงบนเทิงล่างครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับครับผม บ่ว่าจะเป็น เจ็ดศูนย์และสามเก้าครับผม ก็มีอยู่ในหันเนาะพี่น้องครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับ คงจะไม่ผิดหวังครับผม ครับดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาตามกันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ มาตามกันต่อกับ เลขวิ่งพี่สาวเกาหลีครับผมและผู้ใหญ่ลึกลับ ครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขของพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยกะ ขอขอบพระคุณ ทั้งสองท่านนี้เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมจนในโชว์ได้ลาภนำกันงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ ครับเกาะติดไว้เด้อครับพี่น้อง ครับเกาะติดไว้ครับ งวดนี้ก็ได้มาแล้วครับผม ได้มาด่วนๆครับผมจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวไปเบิ่ง ของเก่างวดที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะของเก่างวดที่ผ่านมาครับผม งวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องอันนี้งวดที่ผ่านมาครับผม นี่แหละครับผมที่เก่ามาเชียร์ได้บอกไปว่าหันครับ นี่ครับผม เต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งศูนย์กับเก้าพี่สาวเกาหลี ผู้ใหญ่ลึกลับก็จับให้อีกครับพี่น้อง เสียดายว่าเป็นตัวกลับครับผม เจ็ดศูนย์ กับสามเก้าเลขออกศูนย์เจ็ดเก้าสามเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่คืองวดที่ผ่านมาครับผม เอา ไปรับชมรับฟัง งวดวันที่สิบห้ามีนาคมกันเลยครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นใดตัวใดครับผม ผม งวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ได้มาแล้วครับผม พี่สาวเกาหลีครับ วิ่งบนล่างหนึ่งกับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับศูนย์ครับผม หนึ่งกับศูนย์เด้อครับผมสำหรับ ผู้ใหญ่ลึกลับ ให้มาครับพี่น้องครับผม เลขเพิ่นก็มีสิบหางคือเก่านะพี่น้องเนาะบนล่างครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับผม นี่แหละครับผม จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับครับ จังใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับผม งวดวันที่ สิบเจ็ดมีนาคมเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผม ได้มาแล้วครับพี่น้องครับ ลมแห้งครับผมตัวที่ ได้มาแล้วครับผม เอา วันนี้บรรยากาศกับเทิงแดดเทิง สู่กับลมผสมกันครับพี่น้องเนาะครับผม ลมกับเย็นเย็นมาแดดกับ ปะทะมาคือกันครับผม บรรยากาศท้องทุ่งครับ พี่น้องเพิ่นก็เอางัวมาปล่อยนี่แหละพี่น้องเนาะพอได้กินยาได้เลี่ยมยาครับผม อีกส่วนนี้ก็จะเป็น เผาถ่านครับผมเพิ่นมีฟืนมาเผาถ่านนำ เอา ดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชว์ได้ลาภนำ นำเชียร์พารวยครับผม แตกหลายสำนักอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบ ห้าที่ผ่านมาครับผมบ่ว่าจะเป็น พอบางพี่เก้าสามครับผมวิ่งสาม พ่อเจริญศิลป์วิ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ครับผม ปู่ขุนวิ่งเจ็ดกับศูนย์จับคู่เจ็ดศูนย์นะพี่น้องเนาะ พ่อเสิร์ชก็วิ่งเจ็ดสามอ่า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คือกันครับพี่น้องครับผม ครับก็ ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเลขงวดว่างหันเพิ่นกับ มาในทิศทางเดียวกันหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของสาย นำเชียร์พารวยลาวพัฒนาครับผม งวดนี้ก็ สังเกตเอาเด้อครับพี่น้องสังเกตเอาหลายๆเซียนบ่ว่าจะเป็น ปู่ขุนพอบางพี่พอเจริญศิลป์ ครับผม พี่ประกายเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของพี่สาวเกาหลี ของผู้ใหญ่ลึกลับครับผม ครับของประเสริฐอีกหลายเซียนเนาะพี่น้องเนาะครับลองปฏิติประต่อ ครับผมหาตัวเด่นตัวชวนเอาครับผม ถ้ามาทิศทางเดียวกันอีกครับผม รับรองงวดนี้ บ่น่าพลาดเนาะพี่น้องเนาะได้เต็มเต็มคือเก่าครับแต่ว่าวันศุกร์ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องปู่ขุนเพิ่นก็ว่า เลขวัน เลขวันศุกร์นี่งวดที่ผ่านมาก่อนๆก็มักจะเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมวันศุกร์ สองสองก็เคยออกแล้วเด้อครับผมวันศุกร์ ครับจังใดก็ ระวังไว้นำกันจักน้อยครับพี่น้องเนาะกันเบิ่นจักน้อยครับผม แต่นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเพียงสถิติครับผม ครับ ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งพี่สาวเกาหลีครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พร้อมกับเลขผู้ใหญ่ลึกลับ ครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมกันอีกรอบครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผม แป๊บหนึ่งครับ ครับ หนึ่งกับศูนย์เด้อครับพี่น้องหนึ่งกับศูนย์ครับ พี่สาวเกาหลีลาวพัฒนา กับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกระจับให้แคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินลาวพัฒนาไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสิบหก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอาพี่น้องก็นี่ก็คือ ไทย สวนให้จะข้าวนะพี่น้องเนาะสวนธรรมศาสตร์ครับผมว่าท่านได้เป็นรูเป็นหลาง ผักไส้ครับพี่น้องเนาะผักไส้ ผักไส้ ต้นผักไส้แล้วก็ หมักบวบครับพี่น้องเนาะหมักบวบน้ำครับผม เอา ทายเสริมไปครับพี่น้องเนาะ โอ้หมักบวบ หมักบวบ ครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ แกงใส่ปลา ครับ แกงใส่ปลาครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชาวบ้าน เอานำแนวทางเหล็ก เล่าพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับเด้อครับพี่น้องโชคดีครับผม สวัสดีครับ